โย มาทำเกราะบวก6กันหน่อย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่านะบวก6
급하네. 어서 좀 하자 고.
เพราะว่าดูทรงแล้วแบบ น่าจะยับอีกอ่ะ เดี๋ยวรอดูว่าเกราะบวก6เนี่ยมันจะได้สักกี่ตัว โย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 มาถึงแล้ว เติมพลัง ไหนวะ นี่มันมีตัวนี้อยู่ครับ
열받아.
หายฮะ กัน15หายไปแล้ว
당연한 일 아닌가?
โอ้โห
당연한 일 아닌가?
อ้าว
열받아. 당연한 일 아닌가? 당연한 일 아닌가? 안 돼! 안 돼!
เหลือ4ตัวครับจากกี่ตัวไม่รู้ ตอนนี้ก็เหลือ4ตัว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำเรื่อยๆเกาะ เราให้ ตัวนี้ใส่ใช่ไหม เกาะ โอเคครับ คลิปเกาะก็จบแค่นี้ครับผม